หลักการโน้มน้าวใจโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ 1. ผู้พูดต้องมีความน่าเชื่อถือก่อน เพราะคนฟังเขาจะเชื่อภาพที่เขาเห็นก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าเราจะไปแนะนำให้คนอื่นประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจ ในด้านนั้นในด้านนี้ แต่ตัวคุณเองยังเป็นลูกจ้างประจำอยู่ ยังไม่มีอะไรประสบความสำเร็จเลยสักชิ้นเดียว แล้วใครจะทำตามคุณ หรือคุณจะบอกให้คนอื่นใช้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะลดความอ้วน แต่ตัวคุณนะยังอ้วนอยู่เลย หรือคุณจะขายผลิตภัณฑ์หน้าใสหน้าเด้ง แต่ตัวคุณเองยังมีสิวฝ้ากระเกลื่อนอยู่เต็มหน้าเต็มตัว แล้วใครจะเชื่อคุณ 2. การพูดของคุณจะต้องกระตุ้นอารมณ์ของเขา การกระตุ้นอารมณ์เนี่ยเป็นถึง 90% ที่จะทำให้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่าง และวิธีการกระตุ้นอารมณ์ได้ดีก็คือการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องที่ดีเนี่ยจะทำให้คนคล้อยตาม เราจะต้องขึ้นต้นตื่นเต้น ตรงกลางน่าติดตาม แล้วตอนจบเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจับใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยว่า คนอ่ะจะติดตามสิ่งต่างๆ เพราะว่าคนชอบเติมคำในช่องว่างนั่นเอง เมื่อเรากระตุ้นให้เกิดอารมณ์แล้ว การสร้างบรรยากาศการติดตามก็จะตามมาเอง 3. เราจะต้องอ้างอิงข้อมูลและหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือได้ บางครั้งการอ้างอิงข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ย เราอย่าไปอ้างอิงเยอะจนกระทั่งน่าเบื่อหน่าย เราจะต้องอ้างอิงเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายๆ ให้เขาเชื่อและให้เขาคล้อยตาม และให้เขาเชื่อมโยงได้ นั่นแหละครับ คือคุณสมบัติของคนที่จะสามารถโน้มน้าวใจคนได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ